นอกเหนือจากเรื่องของภาษีแล้วเนี่ยสำหรับมุมมองของอาจารย์วันวิชิตบุญโปร่งท่านจะมองเห็นเรื่องนี้อย่างไรนะคะวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านค่ะอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วันวิชิตบุญโปร่งอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีอาจารย์ค่ะ
วิชาการมา
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์
สวัสดีครับ คุณอุ้มคุณบอลเอ่อน้าเหงาใช่ไหมครับสวัสดีครับ
ครับ อ่าวันนี้บอลครับกับน้องอุ้มครับ
เอาคุณบอลกับคุณอุ้มสวัสดีครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับ
ท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ฮะ
อาจารย์ค่ะทราบมาว่าวันนี้มีเวลารบกวนอาจารย์เพียงแค่ประมาณสิบห้านาทีเท่านั้นเองอาจารย์โซโล่ได้เลยค่ะว่าหลังจากที่ได้มีการโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยอาจารย์เห็นมิติไหนบ้างคะ
เออผมเห็นมิติในสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้น คือหลังอภิปรายเสร็จแกนนำพรรคฝ่ายค้านกับรัฐบาลถ่ายรูปร่วมกันอย่างมีไมตรี
อืม ค่ะ
ครับ
ผมนะครับ ถ้าเป็นคนดูว่าเฮ้ยมันจบอย่างนี้เหรอ
<laughs>
ภาพที่คุณเท้งเดินไปหานายกรัฐมนตรีเนาะอาจารย์
ครับ
ใช่ไหมครับ คือเอาอย่างนี้เลยก็ดีครับ
ค่ะ
ถ้ามองอย่างใจกว้างว่าเออการเมืองแบบสร้างสรรค์
มีสปิริตหน่อย
ไม่ไม่ไม่ มันไม่จำเป็นต้องห้ำหั่นแบบเอาเป็นเอาตายทุกคนต่างรู้บทบาทตัวเอง
อ่า ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่สำหรับคนดูบอกเฮ้ยไม่ใช่สิคุณมีหน้าที่มอนิเตอร์ตรวจสอบแล้วคุณต่อจากนี้ไปเนี่ย
ฮะ
คุณจะยั้งมือหรือเปล่าใช่ไหมครับ ถ้าเห็นยิ้มแย้มปรีดากันอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะบางทีการเมืองกับการละครเนี่ยบางทีมันแยกกันไม่ออกนะ
อืม อืมอาจารย์
อ่า นึกออกไหมครับว่าคุณคุณบอลคุณอุ้มเอ้ยคุณคุณอุ้มคุณบอลนึกออกไหมครับว่าขนาดดารานักร้องต่างค่ายเนี่ยถ้าไม่ใช่งานการกุศลเขาไม่ถ่ายรูปร่วมกันนะ
ครับ ครับ <laughs> อ่าจริงอะ
ค่ะ
ใช่ไหมอ่าคนละค่ายกันใช่ไหมครับผู้ใหญ่นี่มองเลยตาเขียวเลยอ่ะ
ค่ะร่วม
เออ
ใช่ไหมครับวิกสีนั้นวิกน้อยสีวิกมากสีมาถ่ายรูปร่วมกันไม่ได้
เฟรมไม่ได้ ค่ะ
อืม
ดังนั้นฝ่ายค้านรัฐบาลเนี่ยบางทียั้งความรู้สึกของคนดูไว้บ้างเฮ้ยคุณทำอะไร
อ๋อ
ถูกไหมครับนี่คือประเด็นหนึ่งแต่หลังจากนี้ครับคือเราก็เห็นว่ามิติทางการเมืองที่จะเกิดขึ้นผมมองเลยว่าไม่เกินหกสิบวันนะครับให้จากนี้คือการปรับครม.เนี่ยน่าจะเกิดขึ้น
ครับ
โอ้
อืมอืม
เหรอคะอาจารย์
นะครับการปรับคณะรัฐมนตรีว่าโหต่อไปเนี่ยมันจะเป็นเกมการเล่นเกมกระชับอำนาจของนายกรัฐมนตรีละ
ค่ะ
นะครับแล้วขณะเดียวกันเราก็ต้องดูบทบาทฝ่ายค้านว่าอนาคตฝ่ายค้านที่จะมอนิเตอร์ตรวจสอบจะทำหน้าที่ได้เต็มที่ขนาดไหนต้องยอมรับครับว่าสองวันเนี่ยถ้าจะให้น้ำหนักหรือการต่อยอดว่าหลักฐานเป็นที่ประจักษ์ที่จะเอานายกรัฐมนตรีลงจากตำแหน่งเนี่ยต้องยอมรับว่าถ้าเทียบกับการอภิปรายคราวก่อนๆสมัยตั้งแต่อนาคตใหม่
ครับ
หรือตั้งแต่เป็นในนามของพรรคก้าวไกลเนี่ยลำบากแต่ฝ่ายค้านเนี่ยสำเร็จอย่างเดียวคืออะไรไหมการสถาปนา Quote of the Day หรือ Quote of the Year ในการกล่าวหานะครับขบวนการกีกี้ได้
กิกกี้ ค่ะ
ถูกไหมครับหรือแม้กระทั่งการวิวาทะที่ไปขยายผลว่านายกรัฐมนตรีเสียภาษีมากกว่าคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรเนี่ย
ครับ
ค่ะ
อันเนี้ยคนที่ไม่ชอบบทบาทนายกรัฐมนตรีก็อาจจะไปหวังผลลักษณะแบบนั้นได้
ค่ะ
ถูกไหมครับนี่คือคำสำคัญที่เราจะเห็นว่าฝ่ายค้านเนี่ย บางครั้งต้องไปเล่นการเมืองแบบโลกใบเดิมได้ คือหมายความว่าการเมืองที่เขาถนัดในการใช้อินโฟกราฟิกไดอะแกรมเอาข้อมูลมาที่แบบด้วยความเข้มข้นเข้มแข็งเนี่ยเราคุ้นชินอยู่แบบนั้นแต่หลายคนเห็นว่าเออฝ่ายค้านบางทีต้องใช้หมัดลักษณะแบบเกมลูกทุ่งที่ตัวเองจะต้องไปเล่นการเมืองแบบอย่างนั้นด้วยเพื่อให้คนเห็นหลายๆมิติถามว่าหลายมิติอย่างไรเห็นบทบาทใหม่ของคุณของคุณสิริกัญญาไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
หลายคนบอกถ้าคนไม่ชอบบอกเฮ้ยบ่นอะไรพร่ำอะไรแต่ไม่ใช่คุณสิริกัญญาพยายามจะไล่มนเหมือนอธิบาย digital footprint
อืม
นะครับว่าการเข้าสู่อำนาจรัฐบาลชุดนี้บทบาทหรือความชอบธรรมนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างไรคือฟังดูเนี่ยถ้ามองอย่างนี้อ๋อนี่เป็นบทบาทแปลกใหม่อีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับนั่นก็จะบทบาทการกระจายกันเล่นในหลายเรื่องความหนักแน่นก็ยังไปยังคุณวิโรจน์คุณรังสิมันต์โรม
ครับ อืม
นะครับและขณะเดียวกันถ้าไม่เจอไลน์ในทวิต X กลุ่มของคุณภูมิธรรมเราก็จะไม่รู้จักคุณภัคมลมากพอสมควรใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยใช่ไหมครับเออคือบางเรื่องเนี่ยมันก็มีการขยี้ขยายผลต่อได้อยู่ที่ว่าบทบาทของแต่ละคนเนี่ยจะไปใช้ต่ออย่างไร
ค่ะ อืม
นะครับ
อืม อาจารย์ถ้าเกิดผมย้อนกลับไปในภาพที่อาจารย์ตั้งข้อสังเกตแบบมิติที่อาจารย์ไม่เคยเห็นเรื่องของการถ่ายรูปร่วมกันตอนท้ายแบบนี้เนี่ย แล้วถ้าเกิดลองไปเปรียบเทียบกันในสองวันตลอดการอภิปรายเนี่ย อาจารย์ว่ามันดู อ่า ขัดแย้งหรือสอดคล้องกันหรือน้ำหนักมันเป็นยังไงฮะอาจารย์
ผมเหมือนว่าฝ่ายค้านเนี่ยเหมือนชกไม่เต็มหมัดนะครับ
อืมอืม
นะครับเพราะมันเริ่มเปิดตัวมาตั้งแต่ด้วยด้วยสไตล์ของคุณณัฐพงษ์อ่ะ
ครับ
นะครับว่าคือด้วยความความสุภาพนุ่มนวลนะครับอ่ามันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าอารมณ์ที่คนจะไปดูติดตามเนี่ยไปดูเอ๊มิติอื่นๆคือคนยังไปให้น้ำหนักพลเอกประวิตรศรีสันมากกว่าคุณณัฐพงษ์
ครับ
อืม
อันนี้คือบททดสอบนะครับว่าคุณณัฐพงษ์ยังไม่สามารถก้าวข้ามคนที่เคยคาดหวังบทบาทคุณธนาธรคุณพิธาไปได้คือลบภาพตรงนี้ไปไม่พ้น
อืม
อื
นะครับแล้วสไตล์เนื้อหาที่ไปพูดกว้างๆเนี่ยคนยังไม่จับจิตเพราะว่าเฮ้ยคุณณัฐพงษ์พูดอะไรหลักการเนื้อหาสาระดีใช่นะครับหลักการเนื้อหาสาระดีแต่จะไปสร้างโค้ดมัดทองให้คนไปตามจำภาพจำเนี่ยมันไปสู้คุณวิโรจน์ไม่ได้
ม
อืม
สู้คุณรังสิมันต์โรมไม่ได้สู้ตัวละครตัวคนอื่นๆไม่ได้อันนี้คือส่วนหนึ่งแต่ขณะเดียวกันเมื่อกลับมามองเมื่อเปรียบเทียบกับนายกรัฐมนตรีคุณรังสิคุณณัฐพงษ์ทำหน้าที่ยังได้สมบูรณ์กว่า
อืม
ค่ะ
อ๋อ
เพราะเราเรามองว่าถ้ามองคุณแพทองธารในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ยถ้าเทียบกับมาตรฐานแบบไหนเทียบมาตรฐานกับคุณยิ่งลักษณ์
อืม
ใช่คุณแพทองธารสอบผ่านนะครับ
ค่ะ
ด้วยความมั่นใจด้วยความหนักแน่นด้วยความในการชี้แจงแต่เนื้อหาหรือถ้อยคำเนี่ยเอาจริงๆถอดอย่างละเอียดแทบไม่ได้มีอะไร
อืม
นะครับคือเราก็ถามหนึ่งแต่ท่านไปตอบสองเช่นนะฮะท่านไปบอกว่าท่านไม่สามารถลาออกจากความเป็นลูกได้อันนี้ไม่จำเป็นต้องพูดถูกไหมครับหรือ
ค่ะ
อืม
การที่ไปเล่นเกมห้าบาทสิบบาท หมายถึงว่าระดับนายกรัฐมนตรีไม่ควรจะลดพื้นที่ไปเล่นอย่างเช่นการจะเอาคืนบทบาทหรือท่าทีเหมือนที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นรองนายกรัฐมนตรีอ่ะ
อืม
นึกออกใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะที่ท่านพูดมาไม่เป็นความจริง
ลุกขึ้นสิบห้าวิแล้วบอกที่กล่าวมาไม่เป็นความจริงเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ท่านเล่นทำไม
อืม
อืม
ใครเป็นคนสื่อให้เล่นอย่างนั้นอะไรที่มันติดตะขิดตะขวงความในใจความรู้สึกของท่านต้องเล่นเกมแบบนี้
อืม
ถูกไหมครับ
อืม ฮะ
คือมันเป็นการทดสอบของของของวุฒิภาวะ
วุฒิภาวะอืม
ใช่ไหมครับน้ำ
ครับ
อืม
เสียงเนี่ยโอเคท่านหนักแน่นดีกว่าคุณอาของท่านแน่นอนนะครับท่านพูดด้วยความถ้อยแถลงอะไรต่างๆได้ แต่ในหลายมิติเนี่ยมันทำให้ทุกคนบอกว่าถ้ามาเทียบคุณณัฐพงษ์แล้วเนี่ยคุณณัฐพงษ์ไม่มีอะไรเสียหายแต่ไม่มีอะไรโดดเด่น
ค่ะ
อื
ค่ะ
นะครับ
อาจารย์คะ
ม
แล้วหลังจากนี้อาจารย์คิดว่าประเด็นไหนที่มันน่าจะเป็นปัญหาต่อรัฐบาลหลังจากที่มีการอภิปรายไปแล้วอาจารย์
ครับ ปัญหาต่อรัฐบาลก็คือการขยายผลต่อนะครับว่าฝ่ายค้านจะตรวจสอบได้จริงจังขนาดไหนคือบททดสอบเนี่ยของรัฐบาลเองเนี่ยนะครับที่จะขยายผลเองเนี่ยแน่นอนว่าถ้าหลักฐานไปตามที่คุณวิโรจน์ตรวจสอบจริงว่านายกรัฐมนตรีเลี่ยงการเสียภาษีหรือเสียไม่ครบถ้วนหรือนิติกรรมอำพรางอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ต้องรอดูต้องให้เวลานะ
อืม
ครับ
ครับว่าทีมคณะทำงานหรือทีมกฎหมายนายกเนี่ยเอาข้อมูลเอกสารที่ฝ่ายค้านเนี่ยมาชี้แจงได้มากน้อยแค่ไหนนั่นประการที่หนึ่งประการที่สองอย่างที่ผมบอกเมื่อข้างต้นรายการนะครับการปรับคณะรัฐมนตรีจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน นะครับแต่ว่าจะช้าจะเร็วเราก็อาจจะคือผมคิดว่าภายในหกสิบวันน่ะพอตามสูตรเนี่ยในวงรอบรัฐบาลโดยสไตล์แบบถ้าโคลนนิ่ง ดี เอ็น เอ ของคุณแพทองธารบอกคุณทักษิณบอกว่าเหมือนท่านเนี่ย
อืมครับ
ก็ต้องปรับปีละสองครั้ง ใช่ไหมครับดังนั้นไม่
อืม
ดังนั้นไม่เกินคาดนะครับว่า
ค่ะ
เดือนไหนที่จะเหมาะสมที่สุดก็ประมาณเมษาพฤษภา
อ๋
เร็วๆนี้แหละ
นะครับ
เออ ก็จริงๆก็ตามคาดเหมือนกันนะอาจารย์
อ
เพราะก่อนหน้านี้เราก็มีการพูดคุยคาดเดากันแล้วว่าหลังจากนี้แหละ
ครับ
โอ
ค่ะ
แล้วไม่
้
แล้วไม่ต้องไปสงสัยนะครับเรื่องประเด็นที่ว่ามีงูหงงูเห่าอ่ะคือจะใช้คำพูดผู้ร่วมอุดมการณ์เนี่ยแต่เปลี่ยนความรู้สึกความของทุกคนเข้าใจไม่ได้
ค่ะ
นะครับดังนั้นเหมือนเดิมครับนะฮะนั้นก็ต้องดูกันยาวๆว่าจะมีสมาชิกไหลไปมากขนาดไหน
อืม
ค่ะ
เพราะอย่าลืมว่าคนที่ขึ้นเกมให้กับพรรคเพื่อไทยก็อย่างเช่นพรรคกล้าธรรมเนี่ย ก็ยังดำรงอยู่นะครับที่บอกว่าเป็นเป็นพรรคคือแน่นอนจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
ไอ้ตัวเลขที่แบบถล่มทลายเนี่ยอย่าไปแบบมามองว่านายกได้รับความเชื่อมั่นไม่ใช่
อืม
นะครับมันคือเกมแห่งผลประโยชน์ของกลุ่มผลประโยชน์ในในรัฐสภาไทย
ค่ะ ค่ะ
อื
นะครับ
ค่ะ
มครับอ่าขอบคุณมากครับอาจารย์วันนี้อาจารย์มีเวลาได้ให้ประมาณนี้ใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับคุณคุณบอลคุณอุ้มครับต้องขออภัย
ได้ครับ ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ด้วยนะครับน้ำเสียงอาจจะเป็นเสียงมีมี
ไม่มีปัญหาครับอาจารย์ขอบคุณมากๆครับ
ครับ ครับรบกวน
ขอบคุณค่ะ
ครับได้ได้
ครับครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
มุมมอง
ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ